อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับต๊ะรถเครื่องเก่าครับ วันนี้มาชม สองพี่น้องตระกูลเฉินครับ อ๋อไม่ใช่ครับโซนิกครับ รุ่นพี่รุ่นน้องตระกูลโซนิก Honda Nova Sonic หนึ่งสองห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าของค่าย Honda นะครับ สี่จังหวะ ตัวแรงคลัตช์มือ ห้าเกียร์ โซนิก คันนี้จะเป็นตัวแรกนะครับ ส่วน คันนี้จะเป็นตัวที่สองนะครับ เป็น ถ้าเป็นรุ่น ก็เรียกว่ารุ่น รุ่น รุ่นน้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพี่ เพราะเกิดก่อนนะครับ ระบบเรือนไมล์มีครบนะครับ ประกงประกับ ดิสเบรกหน้าใช้ได้ ล้อทองทั้งคู่นะครับ ส่วนคันนี้จะเป็น รุ่นกุญแจใหญ่นะครับ เรือนไมล์ก็จะต่างกัน แต่เครื่องเหมือนกันนะครับ ห้าเกียร์เหมือนกันนะครับ ลูกสูบแนวตั้ง คันนี้ ตามสภาพเลยนะครับ ได้ชุดแต่งเกียร์โยงนะครับ เดี๋ยวจะมา ไล่รายละเอียดให้ดูนะครับ เพราะว่า แต่ละคัน ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ ก็ได้มาสดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ คู่นี้ นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันในช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ให้กับช่อง ต๊ะรถเครื่องเก่าไว้ด้วยนะครับ ท่านที่รับชมใหม่นะครับ ก็ อย่าลืมกดนะครับ ปุ่มใกล้ๆมือนะครับ กดไว้ ท่านจะได้รับชมรถยุคเก่าๆ ยุค อ่า เก้าสิบ นะครับ ที่หายากๆ ก็จะได้รับชมกันในช่องนี้นะครับ สำหรับคันแรกนะครับ โซนิก คันนี้มีเล่ม มีชุดโอนนะครับ ภาษีขาดต่อนะครับ คันนี้ ถังน้ำมันสะอาดอยู่นะฮะ มีเล่มเขียวให้นะครับ ลองเสียงเครื่องดูนะฮะ เสียงเครื่องใช้ได้เลยครับ แน่นๆอยู่นะฮะ ระบบไฟออกนะครับ แรดัง ดิสเบรกหน้าหลังใช้ได้ เสียงท่อนุ่มๆนะครับ โซนิคคันนี้นะครับ มีเล่มให้นะครับ ส่งได้ทั่วไทย ราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาทครับ คันนี้ เจ็ดพันแปดร้อย บาท โซนิคตัวแรกคันนี้นะครับ <coughs> มาชมตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง โซนิค รุ่นรุ่นน้องนะครับ หรือว่ารุ่นล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็จะขาดนะครับ คอนโซลกลางนะครับ นี้หาซื้อได้ใน Shopee หรือว่า Lazada นะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่กี่ร้อย อ่า ปีกหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ บัง เขาเรียกอะไรเอ่ย บังกรองนะครับ ด้านข้าง คู่หนึ่งนะครับ ก็ ขาดไปประมาณ สามชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า นั่นอีก คู่หนึ่งนะครับ นับเป็นคู่ ปีกหม้อน้ำคู่หนึ่ง บังกรองคู่หนึ่งนะครับ อกไก่มีแล้วนะครับ ชุดหน้ามีแล้วก็ จะมีไฟหน้าแตกหน่อยหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ ไม่เป็นไรนะครับ อะไรมันมีเปลี่ยนอยู่แล้วครับ แต่ได้ล้อสวย ดิสเบรกหน้า ใช้ได้หมดนะฮะ เบรกหน้าหลัง ได้ชุดเกียร์โยงนะครับ อ่า ใช้ได้ครับ ท่อเดิม ล้อดุมใหม่นะครับ ป้ายหาย ก็ ขับขี่ได้ปกตินะครับคันนี้ ขาดอะไหล่ไปประมาณ ห้าหก ชิ้นนะครับ ก็หาซื้อใส่เอานะครับ เปิดเปาะ ตึ๊บมันมีสเต็ปของมันอยู่เดี๋ยวนะ เอ๊ะเปิดยังไงเนาะเมื่อวานเจ้าของเขาเปิดอยู่ อ่าได้แล้วครับ มันมีล็อกของมัน ตัวนี้นะครับได้เล่มได้ชุดโอนนะครับแล้วก็ภาษีหกสี่ เพิ่งหมดไปเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ ถังน้ำมันสะอาดนะครับ ได้เล่มได้ชุดโอนภาษีหกสี่นั่นเองนะครับได้ทางด้านเอกสารนะครับคันนี้ เป็นโซนิกตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ คันนี้กุญแจใหญ่ ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ไฟหน้าออกครบนะครับ เดินเบาดับ ระบบไฟออกครบนะกันนะครับเพราะว่า ไม่งั้นก็ภาษีก็คง ต่อไม่ได้นะครับ เครื่องดีนะครับเดี๋ยวฟังอีกรอบก็แล้วกันนะครับเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวลูกค้าไม่มั่นใจนะ ติดง่ายครับ เดินเบาจุนเดินเบาคาบูหน่อยนะครับก็ใช้ได้ละ ออกนะครับไฟเลี้ยวแบตเตอรี่ยังไม่มีครับ ระบบไฟออกนะครับ อ่าโอเค ราคานะครับคันนี้ เก้าพันบาทครับผม เก้าพัน บาทถ้วนนะครับสำหรับโซนิกตัวที่สองคันนี้นะครับสีดำนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทางช่องทางต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ มีเบอร์โทรขึ้นให้ เห็นไม่ชัดก็เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับและฝาก ช่องต๊ะรถเครื่องเก่าไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับโซนิค หนึ่งสองห้า คู่นี้นะครับ คันสีน้ำเงินนะครับ ราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาท สีดำ เก้าพัน บาทครับ รถอยู่เชียงรายส่งได้ทั่วไทย ค่าส่ง คิดตามระยะทางแต่ละจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ อยากทราบรายละเอียดก็โทรติดต่อเข้ามานะครับ หรือว่าแอด เป็นเพื่อนใน ไลน์ นะครับ ก็เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ แล้วก็ Facebook ก็ต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ อย่าลืมนะครับ โอนเงินมารถไปถึงมือท่านอย่างแน่นอนครับ แต่ละจังหวัดที่ได้รับรถแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ สนับสนุนและ อุดหนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ได้รถไปก็ ดูแลดีๆนะครับ เพราะว่ารถผมก็ได้มาตามสภาพเนาะ ไม่ได้ จัดแต่งอะไรนะครับ เป็นซื้อมาขายไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ